สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับกิจกรรมใหม่นะ Grand Offensive Volume หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่อัปเกรดมาจาก Map Event อันเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็น Grand Offensive นะครั้งแรกแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับอ่าโซนสุดท้ายนะครับอ่าบอสใหญ่สุดเนี่ยมันคือเจ้า Forbidden Gundam นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงข้างในสุดของโซนสามนะครับ คือวันแรกเนี่ยเราสามารถลุยมาได้เลยนะ พลังงานมันจะพอนะครับอ่าพลังงานมันจะพออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่เล่นในโซนหนึ่งโซนสองนะครับ เราต้องแวะมาเก็บไอ้พวกบอสลับนะครับ มันจะมีบอสลับอยู่เดี๋ยวนะ หาแป๊บ <laughs> อย่างไอ้โวหนึ่งเนี่ยนะ มันก็จะมีรู้สึกจะแถวๆตรงนี้แหละ <laughs> นะครับ คือตีไปแล้วก็ลืมนะ น่าจะตรงนี้นะ แล้วก็ทางขวานี่นะครับ เนี่ย พวกนี้จะเป็นบอสลับนะครับ ก็คือพอตีปุ๊บเราจะได้พลังงานนะครับ ไอตัวพลังงานสีส้มห้านะครับ ซึ่งจะทำให้เราเดินต่อช่องมาจนถึงบอสได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเหลือนะ อ่า อันนี้ก็ผมไปกดรับของรับของรับ buff บางอันแล้วนะครับ อ่าสำหรับไอ้ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องทำในส่วนของ Score Attack นะครับ ให้ได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะครับผม อ่ะ ลืมบอกไปนะครับ สำหรับไอ้เจ้า Score Attack บอสนะครับ เราสามารถ debuff บอสได้นะ โดยการตีนะครับ ตีตัวนี้นะ เดียก้านะครับ ซึ่งจะทำให้บอสที่อยู่ใน Score Attack นะครับ ลดพลังป้องกันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ รวมถึงนะครับ ทางด้านขวานะ ตี Calamity ก่อนนะครับ จะทำให้บอสที่อยู่ใน Score Attack นะครับ ลดค่า Mobility หรือหลบหลีกไปอีก ห้าสิบ นะครับ ก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะ อ่ะสำหรับอันนี้นะครับ มันจะเป็นแค่แนวทางเวลาเจอศัตรูนะครับ กลุ่มเราจะเคลียร์ยังไง แล้วก็วิธีจัดการกับบอสนะครับ อ่า ส่วนทีมเนี่ยต้องไปปรับเอาเองนะ เพราะอย่างที่บอก damage มันจะไม่เท่ากันนะครับ โอเค อ่า นี่เป็นทีมที่ผมใช้นะ ก็จะเป็นของ Gundam Seed นะครับ ก็จะมี Justice Meteor นะ Freedom ยู อาร์ Freedom เอส อาร์ ปลดร้อยนะครับ แล้วก็มี Justice นะครับ จริงๆไม่ต้องใช้โล่ก็ได้ ด่านนี้เพราะว่ามันแทงบอสไม่ไหวอยู่แล้วนะ จะใช้เป็นตัวโจมก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอาร์เทเลโกเฟม อามาสุนะครับ อ่า ส่วนอีกทีมหนึ่งนะเป็น One Shot นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ Freedom นะ แล้วก็มี Freedom เอส อาร์ นะครับ ปลดร้อยมา มีซาซาบี้นะ อันนี้ก็คือพวกตัวที่จะช่วยยิงนะครับ ก็คือผมรับ buff ของ Gundam Seed กับ One Shot มาก่อน บางส่วนนะครับ ถ้าเกิดใครที่เล่นทาง Lightning Fast ก็ต้องไปรับ buff ทาง Lightning Fast มานะ โอเค อ่านี่นะ เดี๋ยวมันจะมี debuff บอสนะครับเนี่ย ลด mobility ไปแล้ว ห้าสิบ เปอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ลดป้องกันไปอีก ห้าสิบ เปอร์ นะ มันจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค เริ่มมาลักคลาย
私もすでに覚悟はできています。
เพิ่ม morale point ก่อนนะ แล้วก็ยิงตัวบนนะครับ
させません。
เสร็จปุ๊บก็สาด map ไปนะ ด่านนี้ตัวโล่มันจะเยอะนะครับ
よしてください。
โดยเฉพาะตรงกลางมี Strike Dagger นะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมไอตัวอัสเรโกเฟมอามาสุมาเพื่อเคลียร์นะ แต่ตอนต้องเปิดทางก่อนนะครับ เปิดทางเข้าไปก่อน อ่า อันนี้ให้ Justice Meteor กับตัว Freedom นะครับ เคลียร์กี่อันไป ตรงนี้ถ้ารับ buff เต็มผมว่ามันอาจจะเคลียร์ได้เลยนะสำหรับ Justice Meteor ถ้าปลดร้อยมาด้วยยิ่งง่ายนะครับ แต่แบบนี้ก็ได้ อ่าแล้วอ้อเดี๋ยวนะ ต้องเอา Freedom มาด้วย เดี๋ยวไม่มีตัวช่วยตี เราจะตี Calamity นะ แล้วก็ต่อช่องเดินเข้าไปข้างในนะครับ โอเค ตัวนี้มานี่ ตี Calamity นะครับ แล้วก็ Burst เซซึนะเดินมานี่ ตีสี่ช่องลงล่าง โอเค เดี๋ยวมา map เคลียร์ Strike Dagger นะครับ เคลียร์ขวา เนี่ย พวกโตโร่นะครับ เคลียร์ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอาพวกตัวที่มีหลบร้อยนะครับ มาล่อเป้าไอ้นี่นะ Forbidden นะครับ เพราะว่าชานี่เนี่ย มันมีชาร์จสิบ สิบเอ็ดนะ แล้วมันตีวงเบลเลอร์เลยนะครับ เห็นไหมก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้มาทางนี้บ้าง อ่ะ เดี๋ยวให้ชินนะครับ Freedom เอส อาร์ เคลียร์ เกียวกุ๊ก โอเคนะครับ เสร็จปุ๊บ เอา แอเรียลขึ้นมา อันนี้ขึ้นมานี่เลย
責任、責任取ります。
แล้วก็ซาซาบินะครับ นี่เพิ่ม morale point นิดหนึ่ง ขึ้นมา อันนี้ผมจะยิงไปที่ไรเดอร์กันดั้มนะ เสร็จปุ๊บ Strike Freedom นะครับ ขึ้นมา อันนี้เราก็จะยิงไปที่ นี่เลยนะ จี พี ศูนย์ สอง นะครับ ลุมไป แล้ว Strike Freedom นะครับ ขึ้นมา ยิงจินลองเลนต่อนะ อ่า แล้วเดี๋ยวเปิดหลบร้อยนะครับ เข้ามาตรงนี้มาล่อไอ้เจ้า Forbidden นะ รอไปก่อนทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยๆ set position ก่อน แล้วค่อยว่ากัน นี่ก็ขึ้นมาเคลียร์ โอเค ตรงนี้ standby ไว้ก่อน เหลือตัวไว้บ้างนะ ไว้ต่อช่องเดินนะครับ เหลือตัวไว้ต่อช่องเดินบ้าง เออจริงๆเหลือตัวบนก็ได้ เดี๋ยวข้างบนมันก็วิ่งมายิงแอเรียลเนี่ย ด้านนี้ อ๋อ เดี๋ยวเอาทางซ้ายมาก่อนนะ จะติดนะครับ อ่ะ ตีจินด้านบนนะ แล้วก็ ลงล่างมานะครับ ประมาณนี้ก็ได้ ผมเอามาป้องกันให้ ดูเอลกันดั้มนะครับ ป้องกันให้อีซาก แค่นั้นแหละ ไอตัวโล่อะ โอเค ทีนี้ Freedom นะครับ ทีหนึ่งก็ต้องขยับมา ประมาณนี้ก็ได้
させるもんか。
แล้วก็เหลือซาซาบี้ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ ตัวซ้ายนี่นะครับ ที่เหลือเก็บเก็บไว้บ้างนะ พวกจินนะครับ เอาไว้ต่อช่องเดินนะ เนี่ย อันนี้เราเปิดหลบร้อยไปแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปส่วนอะไรมันนะ อ่า ตัวโล่ขึ้นมา อันนี้กัน แล้วก็ส่วนไปนะ เอ้ยไม่ตัวโล่ ยาน อ่า ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผม หลบไว้ก่อน ตรงนี้ Freedom ยิงส่วนได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงซาซาบี้นี่ ปล่อยไว้ก่อน โอเค อ่ะ ทีนี้นะครับ ก็เอา ตัวที่เราจะใช้ตีนะ ขึ้นมานะครับ อันนี้มายิงนี่เลย แต่เราจะยังไม่ยิง turn นี้นะครับ เราแค่เอามา ยืนใน position ที่เราต้องวางก่อนนะ ก็คือตัวนี้ขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ สี่ช่อง ทีนี้ ก็จะเป็น นี่ Freedom นะ เปิดหลบร้อยไว้นะครับ standby เพราะว่าอันนี้มัน อาวุธมันจะ หนึ่งถึงสี่ นะ ก็คือโดนอยู่แล้วนะครับ ทำให้โดน beam แรงขึ้นนะ แล้วก็ทางด้านแอเรียลนะครับ แอเรียลก็มายืนไว้ โอเค ช่องประมาณนี้ก็ได้ นี่เดี๋ยวผมยิงเก็บตัวบนนะ แล้วก็ standby นะครับ Strike Freedom ผ่านไว้ อามูโร่ อามูโร่เหมือนช่องเดินจะขาดไปช่องหนึ่งนะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยว turn หน้าก็ได้นะครับ มันจะพอดีอยู่แล้ว ส่วนตัวนี้ อ่ะ ผมเอาลงมา ยิงจินตัวนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวขึ้นไปยืนนะครับ ขึ้นมายืน ไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้ว standby นะครับ ศัตรูตอนนี้จะเหลืออยู่แค่สองตัวนะ มีตัวขวาอีกตัวนะครับ นี่เราเอาโดมอนมาเก็บเลยก็ได้มั้ง เอาเดินไม่ถึงอีก อ่ะ ไม่เป็นไร มา standby ไว้ตรงนี้ Strike Freedom เออ Strike Freedom มาเก็บได้ โอเค นะครับ นี่เราก็ set set ไว้ นะ ทรงมันจะประมาณ ประมาณแบบนี้แหละนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ แปะ debuff ตอนสวนนะ คือผมให้ Freedom นะครับ ยืนเป็นตัวล่อไว้ นะ อันนี้เราก็ standby นะครับ อ่ะ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปฆ่ามันนะ เอาแค่แปะ debuff ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ ลดพลังป้องกันนะ แล้วก็อันนี้ก็ทำให้โดน beam แรงขึ้นนะครับ เราเปิดหลบร้อยไปแล้วก็ไม่โดนแน่นอนนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยว ตัว damage ลุมนะครับ อามูโร่ burst ไว้ อันนี้ก็เข้ามายืนระยะ สี่ช่องนะครับ standby ตัวนี้นะครับ burst ไม่ต้องเดิน เพราะว่ามันสี่อยู่แล้ว นี่เช็ค morale point นะครับว่าพอดีแล้วนะ ทีนี้ก็ ตัวปิดนะครับ Strike Freedom อ่ะ ยิงไปนะครับ ก็ซาซาบิก่อนหนึ่งนะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ชินนะ อ่ะ มันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ แหว่งๆไปบ้างนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัว ยู อาร์ ทั้งหมดนะครับ อืม เนี่ย ประมาณนี้ อ่ะ ถ้า ถ้าสมมติเราไม่ใช้สองตัวนี้ เมื่อกี้ล้านสามใช่ป่ะ อันนี้คือถ้าเป็น ยู อาร์ หมด ล้านสามเหมือนกันนะครับ ก็ต่างกันอยู่นิดหน่อยนะ อยู่ที่ว่า อยากจะเสี่ยงเอา damage หรือเปล่านะครับ เพราะว่า debuff นี่มันติดอยู่ตั้งแต่ turn ที่แล้วนะ เนี่ย ถ้าเต็มๆก็คือ หนึ่งสามหก ต่างกันขึ้นมาอีก หกหมื่น นะ แต่ว่ามีความเสี่ยงตรงอาร์โมโลนิดนึงนะครับ โอเค อ่า โดนหมดนะ อ้าว ติดคลีด้วยนะครับ ก็น่าจะได้ คะแนนเยอะอยู่นะ โอเค อันนี้ turn นะครับ turn ผมไอ้นี่ด้วย turn เยอะไปนะ แต่ก็คะแนนถึงอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิด รับ buff มานะ แล้วก็จบเร็วกว่านี้นะครับ มันก็จะได้คะแนนเยอะขึ้นนะครับ อ่ะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะสำหรับการเก็บคะแนนนะครับ ในส่วนของ Score Attack นะ ก็ถ้าใช้สอง turn นะครับ มันก็จะ ได้เยอะขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ก็มาลองแก้ๆดูแล้วกันนะ อันนี้คร่าวๆผมก็มาเล่นคร่าวๆไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อนะครับ โอเค ของรางวัลก็ครบแล้วแหละนะครับ อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจบไปเท่านี้แล้วกัน หากใครที่ชอบนะครับ ถูกใจและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมช่วย
素晴らしい成果です。
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด
まさに
Subscribe
継続は力。
กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ
一つずつ進めていきましょう。
อ่าสวัสดีครับ
千里の道も一歩からです。